ที่อยู่ที่นี่ จะได้เป็นตัวกระจายคลื่นนะ คลื่นพุทธมนต์แผ่ไปให้มนุษย์สัตว์และวิญญาณเป็นกระแสเดียวกันทั้งหมด เนี่ย หลวงปู่ครอบวิมานตั้งกองบุญไว้ที่ องค์พระกษิติครรภ์องค์ใหญ่ ด้านนอกนะฮะเป็นกองบุญหลวงปู่กองบุญพวกเราตั้งกองบุญไว้ณสถานที่แห่งนี้ นะฮะ ให้หลวงปู่เปิดให้เขาดูทำให้เขาเห็นภูมิทั้งหลายที่ยังตกภูมิอยู่ที่ยังหยาบที่ยังหยาบอยู่นะฮะ ให้เขาละเอียดขึ้นให้เขาน้อมมาโมทนาโม โมทนาบุญกับพวกเรา เห็นไว้ตายเกิดจะได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อธิษฐานฝากกระแสให้หมด ร่างที่อยู่ที่นี่นะครับ อธิษฐานเนี่ยขอสติปัญญา อริยทรัพย์ทั้งหลายทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกติดตัวพวกเราไปนะฮะในชาติปัจจุบันและในทุกๆชาติจนกว่าจะสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานนะฮะ สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาป เจกานันจายังพลัง อาลาหันตา นันจะเต เชนะ ลาคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาป เจกานันจายังพลัง อาลาหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สังฆา ภาลาป ตาป เจ กานันจายังพลัง อาลาหันตานันจะเต เช นะ พันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ อย่าลืมอธิษฐานฝากชีวิตไว้กับพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์นะตลอดการเวียนว่ายตายเกิด สาธุ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนสวดเสร็จพอดี แม่ชีบอกวันก่อนก็เห็นพระกาสิริคันพอดี ขึ้นมาให้เห็น วันนี้ได้มา ไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันไว้คิดอยากจะมาก็มา อะไรก็มาตามคลื่น ดีไหมดี เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบนแล้วเดี๋ยวค่อยไป ถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกที่ด้านหน้าที่พระองค์ใหญ่อ่าไป เดี๋ยวพามีคนที่เขาไม่เคยมากันหลายคนพาไปชมนะข้างบนสวยงามวิหารข้างบนนะ อ่ากราบพระแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ไม่ยาก <laughs> เหน็บกิน เนี่ยองค์พระแม่ธรณีเนี่ยงามไหม ถ้าเราทำอย่างเงี้ย งามเนาะ อืม
ทำสีอะสวย
แบบสมบัติเยอะมากพระแม่ธรณีนะ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปชมวิหารนะด้านบน วิหารใหญ่วิหารหลัก พระประธาน โอ้ยลมเย็น อืม สวดเพลิน อ๋อ หอมธูป ดู ชม งั้นให้มาสวดข้างบนแล้ว เนี่ยเซียน ต่างๆพาเขาชมทัวร์พระเทพท่านสนับสนุนที่นี่ เป็นสัมพันธ์ไทยจีน เนี่ยมองแล้วก็ฝากกระแสไว้ทุกองค์ คนที่บ้านก็จะได้ เห็นก็ได้น้อมมาฝากกระแสไว้ด้วยเป็นกระแสเดียวกันทั้งหมดเนี่ย รูปลักษณ์พุทธธรรมะสังฆะ ไม่ว่าจะนิกายไหนก็ตาม นะพลังงานเดียวกัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไตรสรณคม สุดท้ายแล้วไปสิ้นสุดจุดหมายที่เดียวกันทั้งหมดนะ
แต่ไม่อยู่เวียดนาม
อืม
ดู
ไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือนเวียดนาม แต่สามองค์นะเหมือนกันแหละแต่เขาเรียกว่าลักษณะไม่เหมือน อ่ะเดินชม ชอบองค์ไหน นี่พระอวโลกิเตศวรนะแล้วก็พระไพศาลยคุรุ เดี๋ยวเขามีหล่อ เนี่ยร้อยห้าสิบเก้าเซนน่าจะประมาณนี้มั้ง วันที่ยี่สิบเอ็ดครบรอบวันงานประจำปีของที่นี่ อยากได้สักองค์หนึ่งเนาะ อยากไปอยู่ แก่งกระจานไหม <laughs> เอา พระอวโลกิเตศวรไปด้วยนะ อันนี้เป็นใครบ้างเนี่ย เป็นเทพ ท้าววิรูปักษ์เนี่ยท้าวกูเวน จริงๆเหมือนของไทยเลยฮะเนี่ยท้าวกูเวนอันนี้ท้าวสักกะเทวราช ก็คือพระอินทร์น่ะ นะ เป็นใหญ่บนสวรรค์ดาวดึงส์ พระอินทร์อันนี้เหมือน พระแม่เลย นะรูปลักษณ์ท้าวกูเวนอันนี้คือด้านเหนือก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละนี่คือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกูเวนม่อนกูเวน วิรูปักษ์อันนี้ก็ พญานาคอะไรฮะ ในนามของจีนผู้มีดวงตาโต มะลิจิเทวะ เสด็จอยู่เบื้องหน้าสุริยเทพสุริเทพ อ๋อนี่เป็น สัญลักษณ์ของเทพเจ้าของอะไรนะกินเจเนาะ เทพอสุนีอันนี้ นี่พญาครุฑเนี่ย ปัจจิกามหาเสนาบดี เสนาบดี นี่ก็ ยักษ์เหมือนกัน ลักษมีเทวี แห่งความร่ำรวยและความงามนี่ <laughs> อ่า คล้ายๆกัน จี้ปุ้ย เทพแห่งดวงดาว เทพวัชระ อารักขาพระพุทธเจ้านะเป็นพระสูตรอันนี้เป็นมหาโพธิสัตว์เหมือนกันเทพวัชระ ท้าวมเหสวนหรือพระอิศวรนั่นแหละบ้านเรา คุ้มครองปกปังดูแลรักษาผู้ที่เขาประพฤติธรรมเนี่ยพระอิศวรเนี่ย โสมเทพ เนี่ยผู้ดูแลกลางวันกลางคืน วันไหว้พระจันทร์เดือนแปดองค์นี้ หลายองค์ที่เราไม่เคยเห็น ยายมาจากไหน อืมอโศก ไปกราบเห็นพระอินทร์ได้ยังโน่นพระอินทร์องค์ในสุดโน้น องค์ในสุด องค์ข้างในโน้นองค์ในสุด อ๋อนี่เทพเจ้าประจำต้นศรีมหาโพธิ์ โพธิรุมเทพ สุริยเทพ นี่ที่เขา ดวงอาทิตย์ อธิบดีตังงัก อ๋อ ที่ดูแล อาทิตย์เต๋า พญายมราช ปกครองยมโลกนะฮะมีหลายองค์จริงๆอันนี้พญายมราชข้างล่างนะมีหลายองค์ที่เราขึ้นมาเป็นตำแหน่ง ชื่อหนึ่งก็ชื่อหนึ่งแต่นี่คือตำแหน่งพญายม แต่ชื่อก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อันนี้อะไรเนี่ย กินนรราช เทพเจ้าเตาครัว เกี่ยวกับน้ำและไฟสกันทะ พระขันธกุมาร อันนี้
เป็นพี่ชายของพิฆเนศ
พี่ชายพระพิฆเนศ
ในพราหมณ์
ในพราหมณ์ใช่ไหมพี่ชายพระพิฆเนศโห มอสนี่มีความรู้เนี่ยโห พระแม่ผู้คุ้มครองเด็ก หาริตีมหายักษินีโอ้ สุรสวดีเทวีเทพธิดาแห่งศิลปะวิทยาการ สาครนาคราช หรือพญามังกรผู้ปกป้องสายน้ำสายฝน โอ้ ท้าววิรูหก ท้าวทัตตรัต นี่มหาพรหมราชา ท้าวมหาพรหม มหาพรหมราชา จริงๆก็คือเหมือนกันหมด พุทธพราหมณ์ มหายานเถรวาท ก็ลิงก์กันหมดแค่รูปลักษณ์ไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง อืม ไป เดี๋ยวไปข้างล่างไปถ่ายรูปรวมกันซะหน่อย <laughs> เป็นที่ระลึกว่าได้มาด้วยกัน โน่นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นองค์ด้านนอกนะฮะ โอ้อากาศดีแล้วเย็นสบายนะตอนนี้ อ๋อ ใครไม่เคยมาก็มีโอกาสก็แวะเข้ามานะอยู่เนี่ยประมาณพุทธมณฑลสายเจ็ดนะฮะ เลยศาลายามา นิดนึงเซ็นทรัลศาลายา เข้ามาตามสวนมะพร้าว <laughs> อยู่ติดกับนี่เลย ริมแม่น้ำ นครชัยศรีนะครับ มีความรู้สึกว่าอยากมาก็เลยมา พอดีเดินไปตรงขึ้นกับแม่ชีแม่ชีก็บอกเขาเห็นพอดีสองวันก่อน เดี๋ยวทำบุญหล่อพระหน่อย เราทำบุญ แท่งใหญ่เลย สาธุ เขาให้สแกนจ่ายไม่มีรับเงินสดฮะ
เขามีสแกน
อืม อ่าเดี๋ยวเราร่วมหล่อเนี่ย งานประจำปีเขานะครับหล่อพระกษิติครรภ์ เราทำก้อนใหญ่เลย ใหญ่สุด สองพัน บาท อ่าโมทนาสาธุ
เฮ้ยเวลาสามศูนย์แปด
มูลนิธิ ฮะ ดูเวลาในสลิปเหรอ นี่เวลาในสลิป
สิบสี่สองเอ่อยี่สิบสี่
สิบหกสองสี่
สิบหกสอง
วันที่ยี่สิบสี่
<laughs>
<laughs> อ่ามาไปเดี๋ยวไปรวมกัน ตรงโน้นนะครับ แล้วค่อยไปปิดไลฟ์ เนาะ สาธุ
ข้างใต้มีอะไร
ข้างใต้ ก็มีรูปลักษณ์พระกษิติครรภ์เนี่ยนะฮะเราก็จะมีเกี่ยวกับของมีค่านิดหน่อย อยู่ใต้องค์องค์ท่านเนี่ย ก็เป็นมีข้าวสารมงคล แล้วก็มีพวกศิลปะรูปลักษณ์เก่าๆ เขาว่ากันว่าใครอยากขายที่เนี่ย ให้มาใส่ที่นี่โฉนดเนี่ยเอาโฉนดมาใส่ไว้ บอกท่านก็เป็นความเชื่อนะฮะ เอาโฉนดมาฝาก ไว้กับท่าน เนี่ย เนี่ยตู้ใส่โฉนดเนี่ยเต็มเลย นี่เห็นไหมฮะตู้ใส่โฉนด องค์นี้งามมาก อยากมีไว้บูชาสักองค์ นี่ทำจากไม้จันหอม ไป แบบไหน
พี่ขวัญทายหนูเลย
<laughs>
พี่ขวัญ ทายหนู
ฮะอ้าวมาพวกเราเดี๋ยวไปถ่ายภาพด้วยกันหนึ่งรูป คนทางบ้าน อ้าว เราลาคนทางบ้านไปก่อน อ่าโมทนาสาธุนะครับไว้พบกันที่พม่าพรุ่งนี้นะครับ